ตอนที่ 40 สตรีก็ร่ำเรียนตำราได้เช่นกัน บัดนี้หลินหรวนดูดีใจกว่าหลินหานเป็นไหนๆเมื่อเข้าไปในร้าน นางก็ได้ขอให้เถ้าแก่ช่วยจัดกระดาษและพู่กันสำหรับฝึกคัดลายมือ เถ้าแก่มองดูการแต่งตัวของพวกเขา ดังนั้นจึงหยิบกระดาษที่ราคาถูกที่สุดและพู่กันที่พอเขียนได้ หลินหรวนมิชอบมันเช่นกันหากจะเริ่มเขียนตัวอักษรหากมิเลือกของดีๆเช่นนั้นจะเขียนออกมาดีได้เยี่ยงไร แม่นางหากคุณชายท่านนี้ยังมิเคยฝึกเขียนตัวอักษรมาก่อนเช่นนั้นเมื่อกลับไปถึงบ้านจงทำกระบะทรายขึ้นมาแล้วให้เขาฝึกเขียนลงในกระบะทรายก่อนนี่เป็นวิธีที่หลายๆคนใช้ทั้งยังประหยัดเงินได้อีกด้วย ดวงตาของหลินหรวนเป็นประกายขึ้นมาทันใด นางคิดว่าวิธีนี้มิเลวเลยทีเดียว ดังนั้นนางจึงกล่าวขอบคุณเถ้าแก่ทว่านางก็ยังซื้อพู่กันกับหินฝนหมึกกลับไปด้วยอยู่ดี ในชั้นหนังสือช่างมีหนังสือวางอยู่เรียงราย ดังนั้นหลินหรวนจึงเอ่ยถามอย่างสบายๆว่าเถ้าแก่หนังสือเล่มใดเหมาะแก่การเริ่มเรียนเยี่ยงนั้นหรือ หากยังมิเคยเรียนหนังสือมาก่อนแนะนำให้ใช้คัมภีร์3อักษรตำราพันอักษรทำเนียบร้อยแซ่ เมื่อเถ้าแก่กล่าวจบเขาจึงไปหยิบหนังสือเหล่านั้นออกมาจากชั้นวาง หลินหานต้องการที่จะซื้อมันทว่าราคาของหนังสือมิได้ถูกเลย ทันใดนั้นหลินหรวนก็หยิบหนังสือเหล่านั้นขึ้นมาดูทีละเล่มด้านในตีพิมพ์ออกมาชัดเจนและเป็นระเบียบเรียบร้อย ดังนั้นนางจึงรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก แต่เถ้าแก่เป็นผู้มีจิตใจดีเขาเห็นว่าสามพี่น้องสวมใส่เสื้อผ้าค่อนข้างเก่า ดังนั้นจึงคิดไปว่าพวกเขาไม่มีเงินเขาก็เลยเอ่ยออกมาว่าแม่นางหนังสือพวกนี้หากเป็นหนังสือที่เขียนด้วยมือจะมีราคาถูกกว่า หลินหรวนฟังคำแนะนำจากเขาพลางพยักหน้ารับถ้าเช่นนั้นรบกวนเถ้าแก่ไปหยิบมาให้ข้าดูหน่อยได้หรือไม่ เถ้าแก่เดินไปยังชั้นวางหนังสืออีกคราแล้วกลับมาพร้อมกับหนังสือจำนวนหนึ่ง หลินหรวนเปิดออกดูตัวอักษรด้านในมิได้ดูดีเท่าหนังสือที่ตีพิมพ์ หลินหานที่ค่อนข้างตระหนี่ชี้ไปยังหนังสือเหล่านี้แล้วเอ่ยว่าแค่หนังสือที่เขียนด้วยมือเหล่านี้ก็ได้แล้วเยี่ยงไรก็สามารถอ่านได้เช่นกัน หลินหรวนมิฟังคำเอ่ยของเขานางวางหนังสือที่เขียนด้วยมือลงทันใดข้ามิอยากได้หนังสือที่เขียนด้วยมือเหล่านี้ข้าอยากได้หนังสือที่ผ่านการตีพิมพ์ต่างหาก เถ้าแก่มิได้บังคับนางแต่อย่างใดเขานำหนังสือที่เขียนด้วยมือไปเก็บด้วยรอยยิ้ม เมื่อเดินออกมาจากร้านหนังสือหลินหานก็ถือของเหล่านั้นราวกับมันเป็นสมบัติล้ำค่าเขามิสามารถปกปิดรอยยิ้มบนหน้าของตนเองได้เลยแต่เขากลับเอ่ยขึ้นมาว่าอาหรวนแท้จริงแล้วพวกเราซื้อหนังสือที่เขียนด้วยมือก็ได้นี่หนังสือเหล่านี้ค่อนข้างมีราคาแพง เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนทั้งหมดนี้หลินหรวนต้องจ่ายเงินถึง800 อีแปะด้วยกันพู่กันและหินฝนหมึกที่ถูกที่สุดราคา300 อีแปะหนังสือ3เล่มราคา500 อีแปะมันช่างแพงยิ่งนัก หลินรวนกลอกตาไปมาพลางเอ่ยว่าเด็กน้อยนี่เรียกว่าของถูกและดีเจ้าเข้าใจหรือไม่อันใดที่ประหยัดได้ก็ประหยัด ส่วนของบางอย่างที่จำเป็นต้องมีก็มีเห็นต้องประหยัดเลยนี่แม้ว่าหนังสือต้นฉบับจะแพงกว่าหนังสือที่เขียนด้วยมือทว่ามันตัวอักษรก็งดงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าหนังสือที่เขียนด้วยมือเหล่านั้นมากโขหากเจ้าอ่านหนังสือที่เขียนด้วยมือเหล่านั้นมันจะทำให้การอ่านของเจ้าแย่เอานะหนังสือเหล่านี้หากเจ้าเก็บรักษาและทนุถนอมมันให้ดีก็ยังสามารถส่งต่อให้แก่หลินซิ่วได้อีกด้วย เจ้าคิดว่าหนังสือที่เขียนด้วยมือจะอยู่ได้นานเพียงใดกันเชียว สายตาของหลินซิ่วจดจ้องไปยังหนังสือที่หลินหานกอดแนะบอกแล้วเอ่ยถามว่าท่านพี่ข้าก็ต้องอ่านหนังสือด้วยหรือ แน่นอนแต่ต้องรอให้เจ้าโตขึ้นอีกสักหน่อยค่อยเริ่มอ่านหนังสือ หลินซิ่วถูมือของตนเองด้วยท่าทีประหม่าแล้วเอ่ยว่าแต่ข้าเป็นสตรีนะ เป็นสตรีแล้วเยี่ยงไรเล่าเป็นสตรีก็สามารถร่ำเรียนตำราได้เช่นกันถึงแม้ว่าเจ้าจะมิสามารถเข้าไปเรียนในสำนักศึกษาได้แต่เจ้าสามารถเป็นสตรีที่มีความรู้ได้การร่ำเรียนตำราจะช่วยให้เจ้าฉลาดมีไหวพริบมีเกียรตินี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดหญิงสาวในตระกูลใหญ่บางคนยังอ่านหนังสือมิออกเลยด้วยซ้ำดังนั้นหนังสือจะช่วยขัดเกลาให้เจ้ามิเป็นสตรีที่หยาบคายและตื้นเขิน หลินซิ่วเพิ่งจะอายุ5 ขวบทว่านางพอจะเข้าใจบางอย่างแล้วเมื่อได้ยินหลินรวนเอ่ยด้วยท่าทีจริงจัง ดังนั้นนางจึงพยักหน้าอย่างหนักแน่นแล้วเอ่ยออกมาว่าข้าจะเชื่อฟังคำเอ่ยของท่านพี่ข้าจะร่ำเรียนตำรา หลินหานที่มีอายุมากกว่าได้ยินคำสอนของหลินรวนเช่นกันเขาจมดิ่งอยู่กับคำสอนนั้นเนิ่นนานจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองหลินซิ่วแล้วเอ่ยด้วยท่าทีจริงจังว่าในอนาคตพี่ชายผู้นี้จะได้เข้าไปเรียนในสำนักศึกษาเช่นนั้นหากข้าได้กลับบ้านข้าจะสอนเจ้าต่อเองรวมถึงเจ้าด้วยหลินรวนเจ้าเองก็ต้องเรียน หลินรวนถลึงตาใส่เขาข้าอายุตั้งเท่าใดแล้วจะให้ข้าเรียนไปเพื่ออันใดกัน ให้นางเรียนเหมือนเด็ก นางยอมไปทำการเกษตรยังจะดีกว่าเสียกว่าอีก หลินหานตอบนางด้วยท่าทีเคร่งขรึมว่าการร่ำเรียนตำราจะช่วยให้เจ้าฉลาดมีไหวพริบมีเกียรติเจ้าเป็นคนเอ่ยเองนี่ หลินรวน บัดนี้เรากับนางกำลังขุดหลุมฝังตนเองอย่างไรอย่างนั้น สามพี่น้องกินมื้อกลางวันในเมืองจากนั้นก็เดินทางกลับหมู่บ้านตระกูลหลิน หลินหานนำเอาของเหล่านี้ใส่ไว้ในตู้ราวกับว่ามันคือของล้ำค่าหลังจากนั้นก็เดินไปยังสวนหลังบ้านพับแขนเสื้อขึ้นเพื่อช่วยหลินรวนล้อมรั้วแปลงสตรอเบอรี่ หลินรวนปลูกสตรอเบอรี่เอาไว้ที่มุมหนึ่งในสวนหลังบ้าน ดังนั้นจึงต้องล้อมรั้วเพียงสองด้านเท่านั้น ทั้งสองไปเก็บกิ่งไม้บนภูเขาจากนั้นก็นำมาปักเพื่อทำเป็นรั้วอย่างแน่นหนาทว่าหลินหานก็ยังเป็นกังวลอยู่ดี ดังนั้นนางจึงออกไปหาต้นผักบุ้งมาล้อมไว้บริเวณด้านล่างเมื่อต้นผักบุ้งมันโตมันจะช่วยให้รั้วแน่นหนายิ่งขึ้นไปอีก หลินรวนเห็นไม้ยาวๆ 2-3 ท่อน ดังนั้นนางจึงนำมาทำเป็นหุ่นไล่กา2 ตัว นางนำใบไผ่ปักเข้าไปที่มือของหุ่นไล่กาเมื่อมีลมพัดใบไผ่ก็จะปลิวไสว เรียบร้อยเมื่อมีหุ่นไล่กาหลินซิ่วก็มิจำเป็นต้องอยู่เฝ้าที่นี่ทั้งวันแล้ว ช่วงมิกี่วันที่ผ่านมาหลินซิ่วกับหลินหานทำหน้าที่คอยปกป้องสตรอเบอรี่พวกเขาโดนแดดเผาจนผิวดำคล้ำขึ้นเล็กน้อย ยามราตรีมีฝนเทลงมาหลินรวนกังวลว่าหลังคาเรือนจะรั่วทว่าพอมุงหลังคาใหม่แล้วมันมิได้รั่วเหมือนอย่างที่นางคิดเอาไว้ จนถึงยามเช้าฝนก็ยังมิหยุดตก หลินรวนเห็นว่ามิสามารถขึ้นไปบนภูเขาได้ นางจึงนำเอาผ้าที่ซื้อเก็บไว้ออกมา อีกมินานหลินหานก็ต้องไปเข้าเรียนแล้วหลินรวนจึงทำการวัดขนาดตัวเขาและเตรียมที่จะตัดเย็บเสื้อคลุมให้แก่เขา เจ้าของร่างเก่ามิเคยตัดเย็บเสื้อผ้ามาก่อน นางทำเป็นแค่ซ่อมแซมเสื้อผ้าเท่านั้น หลินรวนสังเกตเสื้อผ้าของหลินหานอย่างระมัดระวัง นางคิดว่าเสื้อผ้าของคนในยุคโบราณดูเรียบง่ายเพียงแค่ตัดแขนเสื้อคอเสื้อแล้วเย็บนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว ทว่าร่างของนางในชาตินี้ทั้งผอมทั้งตัวบางเพียงแค่เริ่มต้นก้าวแรกในการยัดเย็บเสื้อผ้านางก็พบเรื่องยากลำบากเสียแล้ว เมื่อชาติที่แล้วนางไล่ตีรันฟันแทงซอมบี้ได้อย่างง่ายดายทว่าบัดนี้แค่ใช้กรรไกรตัดผ้ายังยากเย็นแสนเข็ญเหตุใดถึงกลายเป็นเรื่องยากได้กันหากตัดแบบมิระวังก็อาจจะตัดเบี้ยวและจะทำให้เปลืองวัสดุอุปกรณ์มากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งตอนเย็บนางเดินได้ประเดี๋ยวสั้นประเดี๋ยวยาวมิเท่ากันทั้งยังมิตรงอีกต่างหากมันคดไปคดมาแถมยังเย็บได้ช้าอีกด้วย มีหลายครั้งที่หลินรวนอยากจะล้มเลิกกลางคันแต่พอเห็นสายตาของหลินหานกับหลินซิ่วที่มองมาที่นางทำให้นางแข็งใจเย็บมันต่อไป ฝนตกนานถึง3 วัน 3 คืนและเป็น3 วัน 3 คืนที่หลินรวนตัดเย็บเสื้อผ้าตลอดทั้งวันทั้งคืนยามราตรีนางมักจะจุดตะเกียงเพื่อตัดเย็บเสื้อผ้าต่อดวงตาทั้งสองข้างของนางแดงก่ำในที่สุดเสื้อผ้าของหลินหานก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างส่วนนิ้วมือของนางเต็มไปด้วยบาดแผล เมื่อมองไปยังเสื้อผ้าที่บิดเบี้ยวดูมิเป็นรูปเป็นร่างใบหน้าของหลินรวนก็ร้อนเผาขึ้นมาทันใด เพราะเหตุใดนางถึงอดทนตัดเย็บชุดจนสำเร็จน่าหรือ ก็เพราะต้องการทำให้หลินหานดีใจจนหุบยิ้มมิได้และใส่มันโดยมิยอมถอดออก หลายปีที่ผ่านมานี้เขามิมีเสื้อผ้าชุดใหม่เลยทว่าบัดนี้เขามีชุดใหม่แล้วเขาจะยังมิชอบอันใดอีก ทว่าเขารู้สึกปวดใจเล็กน้อย เมื่อเห็นท่าทีซุ่มซ่ามของหลินรวนมีหลายคราที่เขาอยากจะเอ่ยปากตักเตือนนางทว่าท้ายที่สุดก็ต้องกลืนคำเอ่ยทั้งหมดลงไปดังเดิม หากเขาเอ่ยออกไปมิใช่ว่าจะทำให้นางมิพอใจหรอกหรือ อารวนคนปัจจุบันมิใช่อารวนคนเดิมแน่นอนว่าเขาสังเกตเห็นได้เช่นกัน เขามิได้โง่เขลาเพียงนั้น